ขายเสื้อราคาหกร้อยเก้าสิบบาทได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าต้องการกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องขายเสื้อเท่าไหร่ นะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะ ฝากกดใจติดตามกดแชร์ด้วย นะ อ่ะข้อนี้เราจะต้องรู้อะไรก่อนนะจะทำเรื่องนี้ต้องรู้อะไรก่อนนะการจะหาว่ากำไร นะ คือเราจะบวกกำไรเพิ่มอะว่าเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยสิ่งที่เรารู้เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะบวกจากอะไรก็คือต้องบวกจากทุนนะต้องบวกจากทุนเราต้องไปหาทุนก่อน คราวนี้การจะหาทุนเราก็ใช้บัญญัติไตรยางศ์ธรรมดาแหละนะง่ายๆเลย นะไอ้ไอ้นี่คือรวมราคาขายแล้ว ไอ้นี่คือราคาขายคือบวกเออรวมกำไรไปแล้วนะกำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไง หมายความว่า ทุนหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม ขายเท่าไหร่ หนึ่งร้อยบวกกับสิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยสิบห้าบาท นะเท่ากับหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเนี่ยนี่คือนี่คือ concept ของการคิดกำไรขาดทุน คราวนี้ คราวนี้เวลาเราจะหาอะไรลูกตอนนี้เราอยากรู้ว่าทุนเป็นเท่าไหร่ถูกต้องไหม การจะการทำแบบตัวอย่างถ้าเราอยากรู้อะไรเนี่ยให้ทุนเนี่ยอยู่ทางขวามือให้ที่เราไม่รู้อยู่ทางขวามือก็คือเขียนว่า ขายไปวิธีทำแล้วนะไอ้ไอ้นี่ concept ก่อน นะคือจะวิธีทำแล้วนะ ก็คือขาย ไป หนึ่งร้อยสิบห้าบาทที่เราอยากรู้คือเราอยากรู้ทุนให้ทุนอยู่ขวามือ ทุนหนึ่งร้อยบาท แต่จริงๆอ่ะเราขายไปที่หกร้อยเก้าสิบบาทใช่ไหมขายไป หกร้อยเก้าสิบบาทเพราะฉะนั้นทุนจะเป็นกี่บาทลูก หารด้วยหนึ่งหนึ่งห้าตัวเฉียงเฉียงเนี่ยตัวเฉียงเฉียงเนี่ยให้ลงมาเป็นส่วนเสมอ เข้าใจเนาะ คราวนี้เราไม่จำเป็นจะต้องไปรีบตัดมันนะค้างไว้งี้ก็ได้นะ คราวนี้เราต้องการกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องขายเสื้อเท่าไหร่ก็คือกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็คือทุนหนึ่งร้อยบาท ขาย กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือบวกเข้าไปเลยอีกยี่สิบก็ขายไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถ้าทุนจริงๆแล้วทุนคือตัวนี้เนาะ เนี่ยก็คือหนึ่งร้อยคูณกับหกร้อยเก้าสิบส่วนหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ขายเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบคูณกับตรงนี้หนึ่งร้อยคูณหกร้อยเก้าสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยสิบห้า คราวนี้หนึ่งร้อยเนี่ยมันส่วนอยู่ใช่ไหมไอ้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ย้ายลงมาหารเลย ก็คือส่วนที่หนึ่งร้อยตรงนี้เข้าไปอีกรอบนึงเห็นไหม แต่แล้วมันไม่ตัดเยอะนะหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยเนี่ยมันตัดกันได้อยู่แล้วโอเคปะ เอาไหมอ่ะเอาไหมห้าตัดก่อนเลยห้าสองสิบใช่ไหมห้าสองสิบห้าสามสิบห้า เอ้ยได้นะห้าสองสิบห้าสามสิบห้า ห้าเท่าไหร่ลูกห้าสองสิบห้าสี่ยี่สิบนะ ยี่สิบสามตัดทิ้งก็เป็นเท่าไหร่สามสิบอ่ะข้อนี้ตอบคูณกันได้เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบบาท ตอบ อืมมีคนตอบเจ็ดร้อยยี่สิบเก่งมากใครมาแล้วอย่าฝากฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับให้เพื่อนๆให้ด้วย